สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้นะครับจะพามาขุดเหรียญเหมือนเคยครับ เป็นเว็บขุดเหรียญนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเว็บนะครับเป็นหน้าต่าง อ่าอันแรกครับที่ท่านผู้ชมกดเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ดำเนินการครับ อันนี้ก็ เอ่อ เกี่ยวกับบอกรายละเอียดนะครับผม ว่ามีนักลงทุน ลงทุนเท่าไหร่นะครับ ดำเนินการมาสี่วันนะครับเพิ่งเปิดมาสี่วัน มีออนไลน์อยู่นะครับ อันนี้ก็คำนวณนะครับ อันนี้การถอน การถอนนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมามีไหมไม่มีนะครับ เราไปกันเลยนะครับ ไปสมัครลงทะเบียนกันเลยนะครับ ข้างบนนะครับ ลงชื่อนะครับตรงนี้ อันแรกใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลของเรา อันที่สองใส่ชื่อนะครับ อันที่สามใส่ ตั้งค่า รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็กด captcha นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดยอมรับข้อตกลงนะครับ จากนั้นก็กดสร้างบัญชีเลยนะครับ พอกดสร้างบัญชีเสร็จนะครับ เราก็ต้องเข้าระบบนะครับ ไปที่เข้าระบบ ก็ใส่ ใส่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ ใส่ละใส่รหัสผ่านนะครับ พอใส่ครบนะครับ ก็ลงชื่อเข้าเลย หลังจากล็อกอินเข้ามาก็เป็นหน้าต่างนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ ชอบขุดเหรียญไหนก็กดเหรียญนั้นนะครับ ตอนนี้ผมขุดเหรียญ Dogecoin อยู่นะครับ ความเร็วก็โอเคเลย นี่ครับ มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นแผงควบคุมหรือแดชบอร์ดนะครับ มาดูตัวอื่นนะ อันนี้ฝากครับ ฝากหมายถึงว่าเราลงทุนนะครับ ถ้าเราจะฝากเหรียญไหนเราก็กดเหรียญนั้นนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าบัญชีของเขานะครับ เราต้องโอนมาตรงนี้นะ จะฝากเหรียญ LiqWYD ก็กดตรงนี้นะครับ ก็ Copy ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปโอนมาให้ให้เขาในบัญชีนี้ ก็ถอนครับ ถอนเขาก็จะมีขั้นต่ำนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับผม bitcoin นี่หนึ่งแสน LiqWYD นี่สามล้าน Dogecoin นี่สามร้อย ก็มีรายละเอียดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ การแลกเปลี่ยนครับ การแลกเปลี่ยนนี้คือการที่เรา มีเอ่อสกุลเงินตัวหนึ่งครับผมมีเหรียญตัวหนึ่งจะแลกไปอีกไปอีกตัวหนึ่งอ่ะได้นะครับ หรือจะแลกเป็นกำลังขุดก็ได้นะครับ อันนี้ผมขุดไปสักพักนึง กดนี่นะครับ กดลูกศรนะครับ จะขึ้นมานะครับ ว่าเราจะเอา เหรียญไหนนะครับ จะแลกเป็นเหรียญไหนนะครับ มีเยอะเลยครับ อันนี้ผมจะแลกเป็น คราวนะครับ ผมเพิ่มกำลังขุด เมื่อกี้มีหนึ่งร้อยเนาะ ตัวนี้คลิกนี่นะครับ เอา คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็นะนะ ใส่ คิดเท่าไหร่อ่ะ เออเออเออ ศูนย์สองตัว ก็ใส่ตัวเลขนะครับ กดไปเลยนะครับ แลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับ ไปดู แดชบอร์ดนะครับ นี่ครับ ได้ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าขุดขุดไปนะครับ ก็แลกเป็น พลังขุดนะครับ เป็นแฮชนะครับ เพื่อที่จะ นานๆต่อไปนะครับ มันจะสะสมนะครับ มันจะขุดได้เร็วนะครับ เรา มีพลังขุดนะครับ เราสามารถที่จะไปขุดเหรียญไหนก็ได้นะ ถ้าพลังขุดเยอะนะครับ นี่ขึ้นมาก็จะไปขุดเหรียญไหนก็ได้นะครับ เราชอบเหรียญไหนหรือราคาไหนมันจะดี หรือ อมองว่าเอ้ยเหรียญไหนมัน กำลังแบบ เออมันจะบูมอะไรเงี้ย เราก็ไปขุดเหรียญนั้นนะครับ เพราะเราเรามีกำลังขุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราสะสมสะสมไปปุ๊บถ้าเราถอนออกเงี้ย คือกำลังขุดเราก็ยังน้อยไง ก็ ประวัติศาสตร์ตัวนี้ข้อมูลส่วนตัวก็ ตัวนี้มันแก้รหัส แก้ตั้งรหัสได้นะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะ ประวัติศาสตร์นี้คือการถอนเนาะ นี่ก็จะมีบอกนะครับ นี่ผมเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ต้อง อ่าฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ลาก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย